วันนี้คนก็มาเยอะ วิหารเซียนอยู่ตรงนู้น ตรงระหว่างทางเข้านี่ก็จะมีแบบของกิน ของกินเล่น มียำ มีอะไรด้วยนะ มีส้มตำ ลูกชิ้น ผลไม้ก็มีนะ มีของเยอะ ผลไม้ก็มี แล้วก็จะมีแบบที่ซื้อปลาซื้ออาหารปลานะ ไปเลี้ยงกัน ร้านแบบมีเยอะเลย จะมีแบบซื้อปลาซื้ออะไรไปปล่อย ราคาอาหาร ก็จะมีอาหารปลาเบิ่มๆเลยนะ หนึ่งร้อย ตรง ตรงจุดเลี้ยงปลานี่ก็คือจะเป็นตรงที่อยู่ตรงวิหารเซียนนะคะ ไปไม่ไกลตรงนู้นก็จะเป็นเขาชีจันทร์ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะที่น่ามาสำหรับชาวนักท่องเที่ยวนะ ข้างในก็มีขายอาหารปลานะ มีแบบหลากหลายให้เลือกเลย คนก็ซื้อแล้วก็ไปเลี้ยงข้างในค่ะเข้ามาข้างในก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะบรรยากาศก็จะมีแบบร่มไม้ใหญ่ๆนะ แล้วก็แบบมาเอาเสื่อมานั่งกันได้นะ นั่งชิลๆใต้ต้นไม้ได้ อ้าปากกว้าง ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ประมาณสิบกว่าโล ปลาเยอะมาก วันนี้มาเลี้ยงปลากันอยู่ที่ตรงวิหารเซียนนะคะ อยู่ตรงวัดญาณ ก็จะใกล้ๆกับตรง ทางที่เข้ามาไร่องุ่นนะคะ